อยากไลฟ์กับน้องเพราะสงสารเราอยากไลฟ์กับน้องเราก็เพราะเราสงสารคือเราติดต่อไปตั้งแต่วันพฤหัสป่ะพี่แม่ติดต่อตั้งแต่พฤหัสยังไม่มีใครติดต่อไปเลย
เราติดต่อไปตอนตี 3
เราติดต่อไปตอนตี 3 คืออย่างนี้ก็จะเล่าให้ฟังคือก้งติดต่อไปตั้งแต่ตี
นอนอยู่ติดต่อไปเลย
3เนาะอันนี้เล่าให้ฟังนะ ประเด็นก็คือว่าพอติดต่อไปเสร็จปุ๊บเราตกใจเราก็ไปเห็นคลิปอ้าว ตกใจว่าอ้าวซอฝันก็ตามหาน้องนี่ว่าแล้วก็เลยทักหาซอ
เราเรียกน้องมาทำงานก่อสร้างดีไหม
พยจอยเอิ้นพอน้องผมไม่เห็นงานก็สั่งสายเดียวกันพยจอยเสียวน้องไม่เห็นงานก็สอบ
ก็เนี่ยบ้านเรายังขาดช่างอยู่
ค่ะแล้วทีเนี้ยโก้ก็เลยติดต่อไปเสร็จปุ๊บก็เลยไปเห็นซอฝันตามเออซอฝันตามใช่ไหมอ่ะโอเคซอฝันโพสต์ก่อนซอฝันตามก่อนเราก็ต้องให้เกียรติคนก่อนเนาะเราก็บอกว่าฝันเอาน้องมาวันไหนพี่ต้องคิวหลังหนูนะเพราะว่าหนูต้องก่อนอย่างเนี้ยโก้ก็พูดอย่างนี้โก้ก็บอกเออก็ต้องทักหาน้องก่อนที่จริงก็ตามนั้นแหละจริง คือเอาง่ายๆว่า ทุกคนอยากติดต่อหมดแหละแต่ก็กุ้งอยากจะขอว่าน้องไม่ได้ทำอะไรผิดนะทุกคนอย่าเพิ่งไปดราม่าน้องเลยพูดจากใจจริงนะครับผมว่าน้องไม่ได้ทำอะไรผิดนะเอาพูดตรงๆเลยแล้วทีเนี้ยเขียนไอ้นะกรมไอ้นะ สมาคมศิษย์เก่าก็โหนกันไปอีกต้องไปขอโอ้กูแบบ กูอยากจะมาเสือกกูจะ
เขาก็ขอบคุณของเขาอยู่แล้วปะวะ
จริงๆไม่ต้องขอบคุณใครเลยก็ได้กูบอกตามตรงเพราะว่า
เนี่ยขอบคุณ FC เนี่ย
ขอบคุณ FC ไม่ต้องมาขอบคุณก้งเพราะว่าก้งไม่ได้ขาดทุนก้งบอกเลยว่าไลน์น้องก้งบอกเลยว่าไลน์น้อง
ได้บุญได้บุญ
น้องไอ้นะน้องไอ้นะน้องพู่กันกับแมงปอ ไม่ขาดทุนได้กำไร <laughs> กูพูดเลยกูได้กำไรไม่มีซีโอคนไหนขาดทุนอ่ะได้กำไร จริงกูได้กำไร ชัดที่สุดแล้วว่าได้กำไร
ขนาดไม่ได้ขายนะขนาด
ให้ค่าตัวน้องแล้วไปช่วยน้ำท่วมเป็นการช่วยน้ำท่วมที่ไม่ขาดทุนตัวเองปกติจะขาดทุนตัวเองต้องบอกตามตรงไม่ต้องขอบคุณเลยไม่ต้องขอบคุณฉันไม่
ให้พ่อไล่ด้วยไหม
ต้องขอบคุณฉันเลยเอาตรงๆเพราะว่าแต่ต้อง
ให้ปลูกกุหลาบไหม
โอ้ยถือเสียลูกนะ
โอ๊ยไปจอย
ให้พ่อไหลด้วยไหม
เนี่ย
นี่ไงล่าสุดสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนชาวนุดราม่าหนักอันนี้งง
เออ เอามาอีกค่ะสนุกจริงจริงไม่รู้ดราม่าอะไรกันนะจริงๆถ้าน้องอ่ะ
สนุกไหมตอนที่น้องมาอยู่ไหลก้ง
สนุกผมบอกคนสนุกมากเลยกูจะเล่าให้ฟังจริงๆแล้วถ้าน้องอ่ะทะเลาะกันเองแล้วก็หักหลังคนดู
กันแดดบทที่ 10 ครับ
ทำไมมันดูไม่ได้พี่
แล้วก็โกหกคนดู จริง
แม่กดออกแล้วเข้าใหม่เลยครับ
คือโกหกคนดูแบบเนี้ยค่อยดราม่าค่อยดราม่าตรงนั้นจริงค่อยดราม่าตรงนั้นอีหลีบอกตรงๆฉันถอนเนาะจริงเอาน้องมาอีกสนุกมากรอน้องมาอีกค่ะถ้าทุกคนชอบจะเอามาอีกนะครับผมจะเอามาอีกอยู่
เน็ตแม่ ถ้าคนชอบจะเอามานะ
จริงๆแล้วก็
ขอเสียงคนอยากให้น้องมาอีกหน่อยเร็ว
จริงน้องก้งพูดถูกแม่ๆทุกคนไม่ต้องขอบคุณใครกับขอบคุณคือเด็กๆขอบคุณแม่ๆชายต้องขอบคุณแม่ๆ
จะติดต่ออยู่
FC ต้องขอบคุณแม่ๆ FC กราบเลยต้องบอกเลยว่าโบยเอาตรงๆแต่ละคนแบบ
ขอบคุณด้อม
ตัวคนบางคนเนี่ย
FC
มีเน็ตไอดอลคนหนึ่งออกมาพูด กูเอ่ยกูไปดูกูก็เสพมึงกูก็ดูกูก็เสพเอามาพูดยาย
ไม่มี เอา
ไม่เขาบอกว่าอะไรนะ คนแบบเนี้ยไม่กูไม่ได้เอ่ยชื่อคนแบบเนี้ยไม่ควรช่วย
เงินในบัญชีบ่หลาย
แต่ก่อนตัวเองก็วิ่งตาม
โอ้
ศิลปินนักร้องคนนั้นคนนี้อยู่
โอ้
อ๋อ
ยตาย
ไม่จริงๆไม่ควรเอาทัวร์ไปลงน้องไงตอนนี้คือทุกคนโหนน้องหมดแล้วก็ทัวร์ไปลงน้อง
เศร้าแม่เว่าไปเบิดแล้วแม่เว่าเบิดแล้วเว่าเรื่องพญาจอยพุ่น
โอเคได้ คอย
เป็นดราม่าเนาะ
บอลลมพยจอยฉันชอบอะไรมากขอบคุณโก้งค่ะถูกต้องมาล่ะจริงๆถ้าน้องไม่มีกระแสไม่มีแสงอ่ะไม่มีใครเอามาหรอกบอกเลยเพราะทุกคนอยากขายของหมดทุกคนอยากมีชื่อเสียงหมดพูดถึงปุ๊บเราดังปั๊บพูดถึงปุ๊บเราได้วิวปั๊บ
อันนี้ตัวน้องนั่นแหละ
ผู้ติดตามก็ได้
ผู้ติดตามก็ขึ้น
ก็เลยสงสารน้องนั่นแหละ
ดังนั้นอย่าไปดราม่าน้องเพราะสงสารคนสงสารฉันสงสารที่สุดอยู่ดีๆไลฟ์กันสดไลฟ์สดอยู่ดีๆเอาเสร็จมาตื่นมามีดราม่ากูก็งง ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าไลฟ์นั้นฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าไลฟ์นี้ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าน้องต้องตั้งคำถามแล้วนะสุดท้ายไม่มีน้องไม่ทำอะไรผิดดราม่ากันเอง
น้องบอกว่าไปทำงานก่อสร้างกับพ่อได้3,000
ไม่ใช่จะไปถึงการก่อสร้าง
เอา
ก็สร้างก็ได้
ถ้าเอาพ่อเขามาลูกเขาก็มาช่วยนะ
แมลงมาตาย
งั้นบอกเลยนะผู้กันมาทำงานก่อสร้างกับพ่อเดี๋ยวทั้งพ่อเลย
อะ จริง
ก็จะมาห่วง
น้องก็ช่วยน้ำท่วมนะคะจริงๆแต่เนี่ยน้องก็ช่วยน้ำท่วมเหมือนกันไลฟ์ของกุ้งเนี่ยเมื่อกี้นะช่วยน้ำท่วมพอแล้วนะทุกคนนะปาขายของกันเถอะพี่ๆจ๋า
เปิดเพลง
ที่นู่นมืดไวมากมืดไวมากคือจริงอยู่ได้แล้วโอเคใช่ไหมล่ะ ไป จริงๆแล้วทุกคนอะ เศร้าดราม่าเราก็ขายของมานี่กุ้งจะขายของนะ 1,600 คนจะไม่พูดถึงแล้วเพราะว่าไลน์นี้ไม่ได้มีแบ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแบ่งให้น้องจะไม่พูดถึงชื่อน้อง <laughs> กูจะขายแค่คุณภาพแล้วโอเค <laughs> อะไรที่แบบว่าไม่ได้
เด็กมันก็น่ารัก
อะไรที่หาผลประโยชน์ไม่ได้เอาน้องมาไม่ได้แบ่งให้น้องอะไรนี่ไม่ได้แบ่ง
เด็กมันขอบคุณของมันอยู่นะแม่เนาะ
ไม่ได้แบ่งให้
โอ้เด็กมัน
สาธุ
น้องจะไม่พูดถึง
ก็ขอบคุณทุกคนมันน่ารักนะเด็กมันขอบคุณทุก
เจ
ขอบคุณแม่เป็น10
คน
ทีได้ไหมวันที่มาไลฟ์อ่ะ
อ๋อ
พี่ก้งของมาแล้ว
แม่พูดจบก็
เธอจะ
นะคะ
ขอบคุณ
เชื่อไหมมันไหว้ตลอด
3 กล่องอุ้ยขอบพระคุณค่ะกระมวลจ้าขอบพระคุณค่ะ
เออน้องมันไหว้ตลอดอยู่นะ
เด็กสองคนนี่ไหว้ตลอดไหว้ซ้ำกับเกาหัวกับพ่อปานไหว้ยุ่งสิล่ะ
<laughs> ใช่
ไหว้ยุ่งสิล่ะ
น้องมันซื่อ
แม่พูดจบประโยคก็ไหว้ว่ะ
เอาน้ำให้กินกับไหว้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 
คือจริงๆนะแม่ๆทุกคนใครที่รักน้องอยู่ใครที่ support น้องอยู่ตอนนี้ก้งบอกตามตรงไม่ต้องรู้สึกผิดหวังครับ เพราะน้องไม่ทำให้ใครผิดหวัง
support ถูกคนแล้วแหละ
ถูกไม่ต้อง
คน
น้องซื่อ
รู้สึก
ทำ
มากมันใสซื่อ
คือไม่ต้องรู้สึกผิดหวังนะครับ
นั่นแหละไม่เข้ามาโปร1,300ก็อย่างนี้
คือคุณไม่ต้องรู้สึกผิดหวัง
อะไรครับ
เพราะน้องไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแม่ๆผิดหวังนะครับผมโอเคไหมน้องก็อยู่ของน้องปกติของน้องปกติเลย
อะไรคนบ้านเดียวกันจะไปว่าเนี่ยคนเนี้ยดราม่าเหรออะไรวะ
น้องยังแบบเศร้าๆอยู่น้องแบบน้องไม่ใช่สิใครดราม่าอีก
บ้าหรือเปล่า โอ้เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มแบบนี้แหละที่ชอบดราม่าคนประเภท งงไม่มีใครเขาอะไรใครเลยมา
อ๋อ ไม่มี
จริง
หาว่า
ใครว่าใครนะลูก
คนนี้ไปว่าเขาอีก
ได้หัวแล้ว
เนี่ยคอมเมนต์แบบนี้แหละ
กูไม่ได้ว่าใครค่ะกูไม่ได้ว่าใครค่ะแต่
ไปไปไปเถอะ
อืมขายของ
ไม่ได้ว่าใครแต่กูแค่พูดว่าอย่าไปดราม่าในฐานะเคยร่วมงานกับน้องในฐานะที่เคยร่วมงานกับน้องมาน้องมันซื่อน้องไม่มีอะไร
เออ น้องมันน่ารัก
จริงถ้าจะมีอะไรคือคนอื่นทำให้น้องมีก้งขอละเพราะว่าเด็กมันยังไม่ออกมันยังอ่อนต่อโลกอยู่
อืม
ขนาดฉันอยู่ในโลกโซเชียลมากูดราม่า8 รอบกูยังเศร้า <laughs> กูโดนดราม่ากี่ครั้งกูยังรู้สึก fail เลยอ่ะ
นี่ตัวน้อง
เด็กๆน้อยอ่อนต่อโลกแบบเนี้ยมันสิมาแบบมันสิมาท่านโล่งคนอย่างบอก จริงอ่ะโอเค เห็นในไลน์ค่ะพูดเพื่อ เห็นอะไรนะ เออครับผมไม่อยากให้ทะเลาะกันจริงโอเคปะ โอเคปะโอเคปะ ปะจนน้องเครียดปิงดราม่าดูน้องกับบ่ดังปะนี่กังสีดังกับบ่ดังไปกูสิขายของเลยเด้
โลชั่นทาผิวคนท้องใช้ได้ไหมคะ
สิขายของเราเด้ปะเนี่ย
ใช้ได้ครับ
เอาเด้อไผสิเสพดราม่าไปหม่องอื่นปะนี่สิขายของแล้ว <laughs> มึงไปจอยที่สวนบ่ มึง ยังมือเป็นบ่เฮ็ดกูบอกเลย ยังมือเป็นบ่เฮ็ดค่ะพอกู ยังมือเป็นบ่เฮ็ด เฮ็ดยังมือแรงค่ะ เจียง อ๋อปลูกเถอะค่ะปลูกตัวหลับปลูกกลางคืนจริงน้ำมรบอท่านใดมาว่าจี
พ่อกบหมดหรือยังผู้ใดอยากกินมาเอาไปกินแล้วกบหลาย
หาครีมอยู่ เป็นสิวมา 5 ปีไม่หายสักทีพอจะหายกลับมาเป็นอีกทีหนึ่งบริเวณไหนถ้าบริเวณขอบแก้มถ้าบริเวณขอบแก้มเนี่ยเกิดจากการขับถ่ายไม่ดีลำไส้ต้องแก้ให้ถูกจุด ถ้าเกิดว่าเป็นสิวติดสารสเตียรอยด์ผิวต้องแข็งแรงต้องใช้เอ็กโซเจนกับไฮยาขายของ
มีที่จุดปะ
ถ้าผิวติดสารใช้เอ็กโซเจนกับไฮยาน้องแก๊ปไปไหนคะน้าไปซอยน้ำท่วม
ต้องบอกเลยว่าเมื่อเช้านะโก้งคนมารีวิวคอลลาเจนเยอะมากนะแม่เนาะ
น้องมากี่โมงปะ
บอกว่าซื้อน้องพู่กันไปวันนั้นน่ะ
เออ
อ่ะรู้ว่าใครไปซื้อของใครซื้อไรน้องพู่กันไปไรนั้นนะ
คอลลาเจนเยอะเลย
ขายดีมากตอนนั้นไรน้องพู่กันขายดีมากก็บอกเลยจริงจะเอามาอีกอยู่เพราะว่าขายของดี
แม่นแม่น
เดี๋ยวปักคอลลาเจนให้
ถ้ามีคิวห้องก็เอามาเอาน้องมานั่นแหละ
ถ้าเอามาอีกเพราะขายของดีขายของดีไหมจริงขายของดี
เพิ่มไปเลย
ทำมาหากินดี
เราเอามาเพราะเราเพราะว่าเฮาหักจะให้มันมาอีกไหม
ตอนนั้นเอ็นดูน้อง
แมนหัก
เอ็นดู
ก็คือหักย้ายคันหักเราไม่มีประโยชน์กับบ่ได้หักกันปานใดจริงไหมอันนี้จริงไหมพูดถูกไหมถ้าเกิดว่าน้อง
ฮะ ไม่ถ้า FC เรียกร้องแล้วก็
ถ้า FC แม่รักจริงๆน้องต้องขอบคุณ FC มากๆเพราะว่า FC คือคนที่ทำให้น้องมีงาน
โอ้ยมันก็ขอบคุณอยู่เบิดเนาะสิขอบอยู่ไหวอยู่สิบ่ทันโดนก็ไหวอยู่สิเอาน้ำให้ก็ไหวเอาหยังให้ก็ไหว
จริง น้องก็ขอบคุณ จริงไม่ดราม่านะจริงๆแล้วว่าทุกคนเลยก็บอกเลยว่า CEO ทุกคนไม่มีใครขาดทุนค่ะมีแต่ได้กำไรเพราะว่าน้องทำยอดได้นะคะชัดไปเราเด้อเพราะเราเด้อซาวว่าเราเด้อเพราะว่าไรนี้บ่ได้แบ่งเงินในไผขายเข้าเจ้าของเองเข้าถุง 100% ปั๊บเลยโอเคบอสิได้ขายของสิบ่ถึงผู้อื่นเราได้ปะเนี่ยโอเคบอเปิดตะกร้า
เราย้ายขายของขายของทั่วลงหลายแล้ว